เดี๋ยววันนี้เราจะมาอ่านบทที่4เรื่องกลัวทำไมนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านกันเลยนะคะแต่ก่อนจบคลิปไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะๆเลยนะคะเดี๋ยวจะได้ทำคลิปไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านกันเลยนะคะรู้จักคำนำเรื่องทางฟืนยุงพัดกลัวเต็นท์ผ้าม่านก่อไฟ สุ่มไฟก้อนหินไฟฉายตะเกียงทุเรียนหิน งอกหินย้อยที่พักอมยิ้มแม่มด ล้อมวงพนมมือเพชร จะมาอ่านดูค่ะ ชื่อกลางร้ายลืมมืดมุมจุดสุดโน่น ค่อยเดี๋ยวทันมัวอาจสาบเร่งเอ็นเล็กลมครึมหนีน้ำหนาว หน่อยเหนื่อยทำไมหายใจค่อนข้างกำลังกลางวันสบตาแมลงเพลิดเพลินตะไคร้หอมอธิษฐานเดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะคะว่าทำไมถึงเรื่องนี้ต้องชื่อเรื่องว่ากลัวทำไมเดี๋ยวเราจะมาอ่านกันเลยนะคะ วันนี้ลมพัดแรงฟ้ามืดครึ้มอีกแล้วฝนอาจจะตกในไม่ช้าคงกางเต็นท์นอนในป่าไม่ได้เหมือนทุกวันควานโพหันไปตะโกนบอกควานช้างคนอื่นๆคืนนี้เราจะพัก
ตามนี้
กันในถ้ำศิลาเพชรเร่งช้างหน่อยเดี๋ยวหนีฝนไม่ทันภูผาน้ำใสหันมามอง ใบโบกใบบัวที่วิ่งตามพลายมะปินมาอย่างน่าสงสารทั้งสองคนได้แต่ส่งเสียงเรียกชื่อเพื่อนรักเพื่อเป็นกำลังใจ
น้ำใสมัน
ลูกช้างก็วิ่งสุดกำลังเช่นกัน เด็กๆมัวแต่ให้กำลังใจเพื่อนช้างจึงไม่ได้มองดูทางจู่ๆฟ้าก็มืดลงทันทีมองอะไรไม่เห็นพลายมะปินยืนนิ่งอยู่กับที่น้ำใสตกใจร้องกรี๊ดจับแขนภูผาไว้แน่น น้ำใสไม่ต้องกลัวเสียงควานโพบอก ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำแล้ว ให้ลุงจุดไฟก่อนค่อยลงไป อะไรนะอยู่ในถ้ำแล้วหรือมืดจนมองอะไรไม่เห็นเสียงฝนตกหนักดังก้องเข้ามาในถ้ำภูผาตกใจจนตัวแข็งแทบลืมหายใจกลัวน่ากลัวจังเลย เมื่อควานโพจุดตะเกียงในถ้ำจึงสว่างขึ้นภูผาและน้ำใส ลงจากหลังช้างควานมิ่งพาเด็ก ทั้งสองไปนั่งรอบก้อนหินใหญ่ส่งไฟฉายให้แล้วพูดว่ารู้นะ ว่ากลัวอะไรอยู่อ้าวดูให้ทั่วว่ามีอะไรน่ากลัวแล้วควานมิ่งก็ไปเตรียมที่พักต่อ ภูผาฉายไฟฉายทั่วถ้ำศิลาเพชรนี้ดูกว้างใหญ่ มุมโน่นเป็นที่พักช้างใบโบกใบบัวกำลังกินน้ำจากแอ่งเล็กๆ ลูกช้างทั้งสองคงเหนื่อยมาก น้ำใสบอกภูผาให้ฉายไฟขึ้นไปข้างบนเพดานถ้ำ โอ้โห สวยจังเพชรเต็มไปหมดเลย ดูหินย้อยตรงนั้นสิ อย่างกับหนามทุเรียน ดูนั่นดูนั่นหินเหมือนผ้าม่านด้วย แน่แน่หัวเป็นนกแต่ตัวเป็นหินคงถูกแม่มดสาปนะนี่ อ้าวคุณหินงอก ถูกใครจุดไฟหรือมีน้ำตาเทียนด้วย ทั้งสองคนเคยเห็นแต่ภาพหินงอกหินย้อย เมื่อมาพบของจริงเข้าก็ทำให้เพลิดเพลิน ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัว มีแต่ธรรมชาติสวยงามทั้งนั้น ภูผาก็นึกขึ้นได้ เมื่อกี้เรากลัวอะไรกันนะ น้ำใสหัวเราะ ไม่รู้สิ เห็นมืดๆก็กลัวไว้ก่อนล่ะ เป็นไงเด็กๆ หายกลัวกันแล้วใช่ไหม พ่อของภูผาเข้ามาหา จริงๆแล้วคิดไปเองเท่านั้น ก็เลยกลัวไปเอง ทั้งสองคนพยักหน้ารับทันที ในถ้ำศิลาเพชรอากาศค่อนข้างเย็น โชคดีที่มีฟืนเตรียมมาพอก่อไฟ อากาศก็อุ่นขึ้น ทุกคนเริ่มหายหนาว พากันนั่งล้อมวงกินอาหารที่เหลือจากกลางวันอิ่มแล้วจะได้นอนพัก ก่อนนอนผู้ใหญ่ช่วยกันก่อไฟเพิ่มที่ปากถ้ำอีกเพื่อป้องกันสัตว์ร้ายเข้ามาตรงซอกหินใกล้ที่นอน ก็วางใบตะไคร้หอมสุมไฟเพื่อไล่ยุงและแมลง ก่อนเอนตัวนอนลงทุกคนก็พนมมือไหว้อธิษฐานขอให้ปลอดภัย ภูผาและน้ำใสสบตากัน อมยิ้มคิดในใจว่านี่เรากลัวอะไรกลัวทำไม บ๊ายบาย จบแล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เยอะๆเลยนะคะ ทำคลิปไปหลายคลิปแล้วค่ะ บ๊ายบาย